ดีแล้วดีแล้วซอยเมย์เห็นเวียกเด,อดเ้อมเมย์าายเมย์เห็นบ่เมย์เราหนะยังไงนะห่างกายบ่แข่งเฮงอยู่นะเมย์จะห้เราอารมณ์เสียเด้อยิ้มตลอดเด้อแม่ย์บ้านดีเด้อผมแม่พี่น้องเบร์สกุลสักคนเนาะอ่าก็ยินดีต้อนห้าผมแม่พี่น้องเขาสู่ซ่องของบอจิตคือเก่าพี่น้องเลยกาเมื่อนี้เนาะพ่อพี่น้องบอจิตนะพาพผมแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่บ้านอ่าหลงหมักเงี้ยวพี่น้องก็คือหนะ ามาน้าบอต้าเพิ่นพี่น้องเลยกับพอดีว่ามาหาครอบครัวของน้องนาแต่น้องพอพี่น้องก็คือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทั้งบอต้าเพิ่นนี่นะน้องพอพี่น้องมาออนาอนณาผ่าเงินมานาะพี่น้องเนาะผ่าเงินมาให้อนาบอต้านาะมามอมเงินให้กับครอบครัวของน้องเพิ่นก็คือให้บอต้าเป็นสะพานบุญให้กับครอบครัวของเพิ่นนนาะพอพี่น้องเลยวันนี้บาจิตมีโอกาสนาะพี่น้องก็จะได้อนาเข้าไปทักทายสบายดีนาอแล้วกับนา อ่าบักกะซีน่ะฮ่วมทำบุญนําเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้กะอ่าสิเข้าไปหาน้องเพิ่นเนาะกะตอนนี้กะน้องเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่เนาะพี่น้องเนาะจังได๋เนาะเด้อๆสดสดีโลมซําเนาะพ่อพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้อ่าขออนุญาตถึงเฮือนนี่เด้อโๆอลมแท้นี่เนาะฝนสิตกแล้วนี่เป็นจังได๋นี่ฮะอยู่2คนกับลูกนี่บ่โอดยๆๆๆอึบอ่ะนอนแ้นี่เนาะนอนบ เน่าหน่น้องเน่อลืมเนาะน้องน่องอ้ลืมเนาะงไปที่เกิดอะไรน่อพี่น้องเอ่อเฮ้ยอันาณาทัพอได้จ้ะพอเราไปเห็ดทางเห็ดทางทางของมานอันไหนได้โอ้ไปทางไหนบัดเอ่อน้องนมได้เห่อเป็นลินน้องนุ่มไปลินโอ้คือน้องเนี่ยอยู่อันน่ะเฮือนอยู่เฮือนอยน่เฮือนอาณากับอาณาน่องน้องใส่ละน้องสาววะนี่น่ะห่านวิจิตรโอ้พี่น้องโอ้ย เอ้ยนได๋สิกินข้าวกินน้ำแล้วกินแล้วกินแล้วบ่โอ้กะมื้อนี้ก็คือว่ามานําบ่ตาเพิ่นเนาะมานําบ่ตาเพิ่นก็อ่าบ่ได้กมาอ่าดีใจนําเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่เนาะเพิ่นันน่ะอ่าเหลือทั้งันน่ะเงินเฮ็ดบุญบ่แม่บ่ได้ไาน่ะเพิ่นเฮ็ดบุญ3เดือนได้สักค3เดือนบ่ก็คือเฮ็ดงานสังฆทานบ่อคือเ็นั่นน่ะ มีต้นบ่คือนหนทางนั้นบ่มีที่เกาะบ่คือกับบ่บ่คือเห็นไหมบ่ก็คือเห็นนั่นแหละทั้งนั้นบ่จันบ่คนมาหมอบ่คือเห็นบ่เห็นบ่บ่จันมาเป็นมาซอยอันซอยต้นนั่นเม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 ่นงวัดมาวันนี้โอ้จงวัดเมื่อวานนี้บ่โอ้ด้วยด้วยติดต้นจังวัดโอ้แต่ว่าเดิงเห็นงานสั่งกรทานอยู่เฮืนอยู่สั้นนี่คือจะเป็นสามเดือนบ่ 3เดือนเนาะแต่ก hmm. mm ็ย hmm. mm ัง hmm. บ mm ่ฮ hmm. oh, ู uh, the, the, uh, oh, <laughs> no ้บ <inaudible> <inaudible> ่ว่างานจักมีอย่างโอ้แม่ว่ามื้อใดนะมื้อใดหั่นนะต้องอีกหลายอีก2เดือนโอยังหลายมื้อเนาะแม่นๆพี่น้องก็ก็แนวนี้แหละอ่าโดยเป็นจังได๋ใส่กินข้าวกินน้ําแลกินแล้วกินได้บ่ได้ยังจมื้อนี้ไข่กับไข่กับปลากระป๋อง โดยพี่น้องห่านมันนี่ก็คือว่านอนผลกับสิตุ๊กนอนมาเนี่ก็ไดมึงมึงมุมนี่ก็นอนเพราะพี่น้องแจ้งว่าโอเคมุมนี่ได้แจ้งดีเนาะกาอาณานอนนี่บ่นอนอยู่ข้างนี้อ๋อคือน้อนหรอนอนข้างนี่แต่พ่อกับอ่าน้องนอนในเนาะเดี๋ยวนก็นอนเนาะเดี๋ยวมันก็นอนยังดี่อออเออเก๋นี่เดี๋ยวพ่อพี่น้องมันนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็ได้นะมาแล้วเนาะได้มาแล้วก็ถือเอาโอกาสนี้เนาะมานะอ่านางโอลมแล้วก็มาอ่าเป็นกําลังใจให้เนาะแม่นๆก็อ่าสักสบายดี้ก็เป็นกําลังใจให้กันพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจังได๋เลยครอบครัวเฮาเนาะโดยอก็มามื้อนี้เนาะก็ได้มาแล้วก็บ่ิก็คือสิเอาเงินน่น่ะซอยเนาะซอยเฮ็ดะเกยังสังฆทานบ่แม่นๆๆพี่น้องเอ้ยก็ได้ ก็มาวันน <c oughs>: <sh> <reading ancient> <ennen> well, right ี cả, ้ก็เห็นน้องเพิ่นเนาะอยู่สองคนกับน้องน้องสาวลาเนาะแมนบอกกับน้องสาวลาเพิ่นพี่น้องเไยกินข้าวแล้วบอสอะไรพวกนี้นะกินเตนุมเตนุมบอสขนมโอ้ดูดูแกอันนาพูดได้เหรอเพื่อนเนี่ยเจ้านะโอ้บัวสบายบ่ส นเนาะพี่น้องเบิ่งได้เนาะสุขภาพ่างกายเนาะยามฟ้ายามฝนมาเป็นนี้ยันนาห่างกายบยันสุขภาพโบนาโอเคงแหงนี่ก็เป็นนี่เนาะยันเป็นไข่เป็นนาวองดอกเนาะแม่นเมนพี่น้องอ๋าจะโอเคเล้วเสดออ่าจังใดก็คือว่าเนาะเดี๋ยวสิเอาเงินให้เนาะพอแบบอ่าบางทีกับบุ้มีเงินหนุ่พี่น้องเอ้ยแต่ก็อยากซอยเนาะแม่นนะอยากซอยพี่น้องเอ้ย ຊ oi ຊາມທຽບເບາະຊິຊ oi ນີ້ເນາະກໍເປັນເງິນອັນນະຈໍວນ50,000ເນາະຈັ່ງໃດກໍກຽມໄວ້ເດີ້ເນາະໂອເຄໂອເຄໂອເຄໂດຍດດດດນ້ກືກດີກດີມຮງກນມຕສູຈັດກສູຕນາມືຍັງນນຍັິເຮັອົານີບ ก็ก็คืองานนั่นน่ะปกติของเขาคือคืองานทั่วไปเนาะเมยใครจ้างกันไปไปจ้างก็ไปเนาะทั้น้องไม่ไปแล้วมีกระปัวอะไไปอ๋อทั้งผัวเนาะผัวกับพ่อเนาะน้องนุ่มที่ว่ายังน้องอยู่กับเฮือนเนาะเมื่อไหร่ก็ควรไปเล่นในบ้านกูแลยโอ้ด้วยด้ยกับเนี่นี่เลยน้องกับพี่น้องอันนี้ก็ได้อยู่กันจะคนุ้นบ้อง พี Ê, know, mm. oh. Oh, uh, ่น uh, uh, ้องคบ5คนกับผัวอยู่7คนได้บ่ในเฮือนนี้อ๋อแมนเกะที่ซินีนี่เนาะพี่น้องเนาะเรื่องข้าวน้ Mal ําซําปลากะอันน่ะยังบ่ทันเบิดอกเนาะยังบ uh, ่ได so ้แกะข้าาอ๋อยังบ mm ่ท uh, ันแกะบ่เห็นพี่น้องอืมกะแนวนี้เนาะคพี่น้องเอ้ยกะบ่ิกะอ่าเคยเห็นแต่ในคลิปเอ่ออย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ทั้งนั่งนี่นา่งนี่เนาะหลายๆคนที่ว่าอยู่บ้านตรงบางเงี้ยนี่กับบ่าวจิตรกับบ่าวได้เข้ามาจักเถื่อเนาะาก็เข้ามาน่างนึ่งนี่แหละเืมนเมนเมนก็เลยแบบเป็นอันแบบบบฮู้นะเป็นอันบบฮู้แบบเพื่อนนะแต่ละอันไะครอบครัวเป็นยังไงเนาะพ่อพี่น้องแต่กะพ่อฮู้เขาเข้าอยู่ดอกเนาะแต่กะยังบ่ทันพูดรายละเอียดเป็นใดหรอกพ่อพี่น้องดูที่บ้านตรงบางเงี้ยนาะพ่อพี่น้องเลยเมนเมนเมน ก็คือท um ั้งนอกเนี่ยเป็นในาบ้านนี่โดยตรงเลยบอกเกิดอพุดเกิดปากเซเกิดปากเซ่บิ้ลปากอเออคือตะกี้เนี่ยอยู่พุ่นบ่านนองหละอยู่พุ่นทั้งทั้งพ่อทั้งแม่อยู่พุ่นบ้อกอยู่พุ่นโอ้แต่แมาย่าอยู่ทั้งนี่หัาปีนี่มาย่ายังอยู่โดนได้โดนแล้วแต่เต้เปี่ยนจะเปลี่ยนจะปี่ยนโอ้แต่น้ยนอกเนี่ยในนอยอยู่บ่นอกพอพี่นองใิไหม มากะทาง,น,ง,น,งน่าน่องน่องเนี่ยังบ้าทันมีน้องใช่ไหมตอนนั้นยังบ้าทันมีน้องเน,นาะมีกะบไอ้น้องสองคนม<อ>ีกับไอ,บอ้กบแล้วก็เฮาเนี่ยเลยอ๋อคือน้องเนี่ยเป็นคนที่สองที่น้องเนี่ยอ๋อได้ไอ้เปทางไหนเนี่ยไอไปเรียนลุงมือโอ้กันยูนี่เลยน้องยูนีเนี่ยนองนีโอ้หน่องพี่น้องอ่านมาจิกกับโบหูได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนาะพอแต่ว่าพอหูอ่ะน่ย ข้าวพี่น le no, yani ้องเนแต่ก right. ับวันนี้นะพูดถ right. ึงกันนะเรื่องเล่าเนาะของครอบครัวบันไดเนาะพอพี่น้องจะกับสิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือว่าอะไรพี่น้องก็คือหลายๆคนพูดเนาะก็มีแต่ว่าเป็นกําลังใจให้กับครอบครัวสู่ต่อไปเนาะแมนแมนปู้ไปกับให้เป็นไปสบายเนาะปู้อยู่กับสู่ชีวิตต่อไปเดยตรงหนาเด้อแมนแมนจีนุ่มได้แบานี้จ้าสบายดีตรงหนาฮะ สบาดีวุจักจุ่มจักจุ่มเนาะมิกะมิกะเออชื่อว่าจังไรนี่มิกชื่อมิกบ่น้องสาวติ๊กน้องสาวติ๊กเอ่อเออพอเอาตื่นมาแต่ก็ห้เนาะหาอืมนอนอิ่มเลยนอนอิ่มก็ใหายด้วยด้วยกะอณาแนวนี้เนี่ยน้องก็ไปน้อง แต่ก็ทางอาช euh ีพของน้องเพิ่นก็คือว่าอะไรเป็น้องเอะไรก็หาจ้างหาใบไปแล้วไปจ้างอย่างก็ไปน้องละเมนตะกี้น่ะอยู่น้ำเอือกเสากล้วยบ่ตะกี้น่ะมนน้องแล้วมาอยู่น้ำเมนโอ้ก็เห็นอยู่นะฮะอยู่น้ำพุ่นน่ะอยู่อยู่โดนเติบแหละหอดเดือนจ้ะนะหอดเดือนบมอ่อก็ย้ายมาอยู่น้ำมัน ครอบครัวคือเกา่าเนาะเพขุนหาไปซอยเวียงนะอไปเลยอยากมาขุนไวมากเมนเมนเมนเพี่ยนกรบโบนั่นวะขุนบุมีเล็กน้อยเยนาะเออมีน้องคนนึงเนาะขึ้นมาเนี่ยนะ <c oughs> คือวนะ่าเนาะเอามาอยู่ในครอบครัวอะ,ะไรจะเดินกระสุนต่อไปเนาะเ <c oughs> มนพี่น้องเบิง้งเด้อพี่น้องไอ้ลมผ่ามาเลยพี่น้อง,ง,าาอ,งอ่าบรรยากาศมันนี่กับเมนมแหละผลกระสีตกเนาะ อยู่ที่บ้านหลวงเมังเงียพี่น้องเอ้ยมันหนี่กับบ้านไกลจากกนาทั้งเซโนปันไดดอกเนาะแม็นเหมนเมนบัวไกลปันไดพี่น้องเนี่ยกาทั้งกนาน้องนี่เคยกนาไปกนาเมื่อบ้านอยู่บ่บ้านโถนะบ่บ้านบ้านของกนาบ้านของกนาไอมันโค้งนี่คือบ้านของไอเตียงไปไปบ่ไป็นยังไงหมดนิวมันบ้านใหญ่อือไปยังไงไปดินนี่บ่หรือเ่าไปดำนาบ่ ปีน mm. si no. hmm. ี้ได <ah> okay? <no ้ไปอีกบ <no ่ปีนี้ไปตะกี้เราไปน้ำหน้าเฉยเฉยไปเฉยเบาเตียงไบาเตียงบ่แมนปีนี้จะได้ไปบ่เนาะปีนี้เนาะดูเนาะคำว่าเพิ่นหากระไปเนาะคำพ่นบอกกระไปเนาะกระไปเมนเมนเมนกระเพิ่นมาเอาได้ตะกี้สิแมนพี่น้องเอ้นั่นนี่เดี๋เนาะพขอพี่น้องเอ้ยกะรชาตินั่นเป็นเพิ่นกับซีอูอ่าในประมาณนี้เนาะ จโอเคได้เสิร์ฟเนอะจังเดยก็คือว่าเนอะเป็นกำลังใจให้แในก็สู่ต่อไปเด้อเนาะก็ให้น้องเนาะร่วมันขยันเนาะตั้งใจเที่เรียนงานเนอะในครอบในครัวนี่แหละอันนี้ก็มีโอกาสเนาะมีโอกาสกับข่ามาเยี่ยมมายามคืออันน่ะแบบนี้แหละเข่ามาเมื่อนั้นก็ไม่ได้โดนบันไดเนอะข่ามาอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้องอ่ามนี่ก็ได้อันน่ะข่าวมาดีใจได้แหละก็มีแต่ว่าอ่า อยู่กําลังใจให้สู่สบาแล้วก็ขอใยูดีมีเฮงเด้อนาะสบายดีสบายดีโอเคนาะพรอพี่น้องเนาะกาคือซีประมาณนี้แหละพี่น้องม่็รอ่าโอ้ลมล่นดอกเนาะอ่อนาตนี่อาจจตันาให้ผมใพี่น้องเบิ้งนี่เด้อแมนแมก็คือสีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสาันแปนของเพื่อนนาะนี่กันโดยดเดี๋ยวขางในกับนอนอยู่ข้างในพ้อมดิอาเตือนนอนโอ้อนอนโยโยโยอีง โดยโดยแต่คือเสียประมาณนี้แด้วพี่น้องเนื้อเบอร์จิกแตคือเสด้อ่าขอตัวลุ้งแลยเนาะอันนี้ก็คืออ่ะสาวนางเพิ่นพี่น้องเพื่อนสาวนางเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนี่ก็จะเป็นที่ของเพื่อนเนาะมีก็มีนี่เนี่ยพี่น้องเลยเบืองเบืองเบอร์ตาเพิ่นก็จบได้เพี่น้องเดี๋ยวเบอร์จิกก็เสด้ขอตัวเมื่อเนาะลุ้งเลยแด้วพี่น้องเนื้อถึงไหนก็คือว่าแหละ คือเพ่นสาวนางเพิ่นเอยนางแล้วเ่นเนา้พี่น้องแลอันนี้กีไดจมยังวัวเตาหากันไปเดินนําน้องเพิ่นโดยดยสยดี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 น้องพี่น้องกำมน้กันเาีเดียวว่าจมเชียนได้การอึงแงนะนนาะโอ้ใชได้การอยู่ว่างแังว่าแล้วนางเพิ่นมาสากไพ่ไว้ ไก่เติบเลยพ่อตาเอ้เพื่อมื่อเทือนนี่ก็ได้ไก่เติบอยู่เนาะแมนอ่ะโลไม่นี่ว่าแล้วกับมันตกอยู่ใส่กันแถเนาะถตาไม่นั่งมีวอกกระเป๋าเลยนั่งใช่อื่นดิเดยๆเขาไปทักแายสบายดีอนั helmet, ่งเนาะนี <para. S 2> <drag> ่กับเมื่อเป็นหนึ่งเนาะเนาะนี่ก็จะเป็นลูกลูกสาวของอนั่งโบนี่เนาะเดยๆอาจารย์สบายดีสบายดีโอ้วนกพี่น้องอีกแล้วนกพี่น้องโอ้เห็นในคลิปเนาะนี่กับน้องลานซิว่าจังได้เนี่ยทองคำทองคำเนาะกองคำ เนี่ยเราเป็นน้องเนาะชื่อไปเดียวกับน้องน้องชายของนานระบาวเองไลยเด้ชื่อของข้ามคือกันเนาะเดียวชื่อแบบเวสซี่เวสซ่าน้องแบบคือกันนะแบบหน้าตาคือเมนคนคนคนลาวเราบอกขออนุญานนำเลยเมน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 อันนี้ทุกอ่าทุกปีได้ตรงไหนนี่เป็ดปีเป็ดปีบ่เขาเ้ีงย็นไหบ่หน้อยโอ้ยห้องป๋าไหนนี่ป๋าสองป๋าสอง โอ้เป็นทักเป็นตะเพลงเนาะอันนี้ก็ได้โอ้เอ็นนางมีลูกเป็นตะเพลงเด้ออ็นางเด้อโดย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 อ่ะก็คือสิประมาณนี้เด้เสีเด้อเนาะอ่าอันนี้ก็มาแต่นาโอลุมน้ำมนาครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะอ่าเห็นน้องเพิ่นนาอ๊อกนางน้ำหนึ่งอ้าลูกก็นะของเอ็นนางได้เนี่ยว่าเขาไปทักทายสบายดีก่อนว่าเห็ดยังได้สายอยู่นาเฮือนนี่นั่งถ้วยนั่งถ้วยแน่นดีแล้วดีแล้วชอยเม่เห็ดเวียกเด้อ แม่แม่เห็นบ่แม่เราน่ะยังน่ะห่างกายบ่แข็งแรงอยู่น่ะแม่นอย่าให้เราอารมณ์เสียเด้อยิ้มตลอดเด้อ แมนเมนเมนพี่น้องเอ้ยเป็นแต่เพลงทะเลนี่กะคือว่าเพลงอ่าบ่าเล็บ่อีกก็คือชืได้ขอตัวเมื่อได้แหละบรรยากาศก็คือน่ะฝ่าฝนชุ่มชื้วล่ะว่าสิกะนอนการนึ่งแบบว่าบตาเพรายื้อพี่น้องเอ้ยน่ะน้องเกียมเครื่องแล้วพี่น้องเกียมเครื่องแล้วเมนเอาเค้กได้ได้จุดดีเพลงเด้อสบายดีสบายดีโอเคเดินเด้อสบายดีเด้อโอเคน้องพี่น้องกต่น่นี่แหละโอ้ยดีใจเด้พี่น้องเลย ออกมานะ่ทำคุ้มภูแจ๊กได้กับเอาไปมาหาสู่กันเป็น,นี่ก็ดีใจเลยพี่น้องเด้อเด้ออ่ะพี่น้องจังไรก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิด์ุสกูสก้นอยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะคุ้มเจ็บจะได้คุมยย้มไข่ยามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพอพี่น้องท่านนี่บ,นออบ่จิตก็ขอกล่าวอ่าคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ